ไปเห็นในซองว่ามันมีการเปิดผนึกก่อน เปิดผนึกก่อนที่จะมีการสอบ นี่เป็นสอบชุดที่สองเขาจึงมาบอกว่า ตอนนั้นเขาติดต่อมายังผมซึ่งเป็นเลขาธิการสนพ เขาบอกว่า น้องช่วยติดตามเรื่องนี้หน่อย มันอยู่ดีๆข้อสอบมันถูกเปิดก่อน นะครับตอนนั้นก็ติดตามมันใหญ่เลย ข่าวก็ออกมาว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยได้รับข้อสอบก่อนที่จะมีการสอบเขาเรียกข้อสอบรั่วเนี่ยเอ็นทรานซ์รั่วเนี่ย แล้วอุ๊งอิ๊งด้วยความเป็นเด็กไง เขาก็เอาไปให้เพื่อนด้วย มันก็เลยรั่วออกมาว่ามีการเปิดข้อสอบ เพื่อนที่ไปร่วมข้อสอบเนี่ยอุ๊งอิ๊งเขาก็ไปอวดว่า อันนี้เป็นเรื่องเล่าในอดีต อุ๊งอิ๊งเขาก็ไปอวดเพื่อนไงว่าเขาได้ข้อสอบมาก่อน นะครับดังนั้นเนี่ยข่าวเรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่มากเป็นตราบาปที่ ตอนนั้น ก็ตั้งกระทรวงศึกษาธิการตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง มีดร.สุเมธเป็นประธานเขาก็เชิญเราเข้าไปเป็นกรรมการเป็นตรวจข้อเท็จจริง ตรวจสอบข้อเท็จจริงยืนยันผลการตรวจสอบเนี่ยยืนยันว่าข้อสอบมีการเปิดก่อนจริง แต่สาวไม่ถึงตัวตอนนั้นทักษิณชินวัตรเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีไง สาวไม่ถึงตัวว่าข้อสอบเปิดก่อนเนี่ยแล้วไปถึงใครบ้าง นะครับ ร้อยตำรวจเอกวรเดช แกก็บอกว่า แกยอมรับแกเป็นเลขาสภาการอุดมศึกษาเนี่ย แกก็ยอมรับว่าแกเป็นคนเปิดเอง แกเป็นคนเปิดข้อสอบเองเปิดซองข้อสอบขึ้นมาอ้างว่ามาแค่ตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าสมบูรณ์หรือไม่ ผมบอกว่าถูกย้ายถูกอะไรไม่รู้พอเกษียณอายุราชการ ร้อยตำรวจเอกวรเดชเนี่ย ก็ มาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี
มาเป็น
ของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยมีผลตอบแทนกันชัดเจนมากนะครับดังนั้นเนี่ยคำถามที่ติดตามไปยังคุณอุ๊งอิ๊งนายกรัฐมนตรีคนที่31ของเมืองไทยเขามาพร้อมกับคำถามใหญ่ว่าในอดีตคุณเนี่ย มันมีเรื่องที่ต้องถูกตรวจสอบกรณีข้อสอบรั่ว คุณเก่งขึ้นมาแบบกระทันหันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก นะครับสอบครั้งแรกเนี่ยคือตอนนั้นเขาสอบ2ครั้ง นะครับมีการเป็นทางกันอยู่2ครั้งผมมีผลคะแนนในอดีต สอบครั้งแรกนะในสี่ เขาเรียกอะไร สี่วิชา สอบครั้งแรกภาษาไทยนี่ได้52คะแนน สังคมได้ 41.2 อังกฤษได้ 64 คณิตศาสตร์ได้ 27 คนบวกลบแกคงบวกลบไม่เก่งอ่ะคณิตศาสตร์ได้ 27เนี่ยนี่สอบครั้งแรกนะ ย้ำกันอีกทีภาษาไทยได้ 52 สังคมได้ 41.2 อังกฤษได้ 64 คณิตศาสตร์ได้ 27 คะแนนแบบนี้ไม่ผ่าน เข้าจุฬาไม่ได้ พอสอบครั้งที่สองหลังจากที่ข้อสอบรั่วห่างกันไม่ถึงเดือน สอบครั้งที่สองภาษาไทยได้72เก่งขึ้นมาทันทีเลย ภาษาไทยรอบแรกได้52พอข้อสอบรั่วภาษาไทยได้72สังคมได้ 67.5 เนี่ยเก่งมาข้ามไม่ถึงเดือน ภาษาอังกฤษได้84คณิตศาสตร์สอบครั้งแรกได้27สอบครั้งที่สองได้63
ปุ้ยขอกาแฟแก้วหนึ่ง
ผลลัพธ์มันชัดเจนป่ะ คือคำถามคือว่าอุ๊งอิ๊งคุณเก่งแบบกระโดดมา
แล้วก็เอาหมูเส้นมาด้วยที่แกะแล้วอ่ะ
เกือบ 100% ได้ภายในไม่ถึงเดือนเลยเหรอ นะครับบวกกับการยอมรับว่ามีการเปิดข้อสอบก่อนหน้านี้ มีการเปิดซองจดหมายขออภัยซองข้อสอบ โดยคุณวรเดช ท่านก็เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยขออนุญาตที่ต้องเอ่ยถึงท่านเพราะท่านอยู่เกี่ยวพันกับเรื่องนี้ ท่านบอกว่าท่านเปิดซองข้อสอบจริงและเปิดเอง นะครับเปิดเพื่อตรวจสอบ ว่าข้อสอบสมบูรณ์หรือไม่ซึ่งไม่เคยมีใครปฏิบัติแบบนี้ ไม่เคยมี บุคลากรด้านการศึกษาปฏิบัติเช่นนี้ข้อสอบเป็นทางต้องปิดผนึกชัดเจนจะเปิดเฉพาะวันที่เอาไปให้นักศึกษาที่จะสอบ คำถามเสียงดังๆก็ วันนั้นเนี่ยอุ๊งอิ๊งได้รับข้อสอบมาก่อนเพื่อนแล้วไปแจกจ่ายเพื่อนแล้วคะแนนกระโดดมาสักขนาดนี้ ลูกตาสีตาสาที่เดินทางตั้งใจอยากเข้าจุฬาเนี่ย เก็บหอมรอมริบอ่านหนังสือหามรุ่มหามค่ำมาเนี่ย ตั้งใจจะเอ็นทรานเข้าจุฬามาเจอการเบียดบังแบบเนี้ย มาเจอข้อสอบรั่วแล้วอุ๊งอิ๊งได้ถีบลูกตาสีตาสาบางคนหรือลูกคนอื่นเขาที่ตั้งใจอ่านหนังสือมาตก ออกไปเนี่ยมันมีความเป็นธรรมไหม ตั้งแต่ปี 2557 วันนี้ก็ชัดเจน มาเป็นนายกรัฐมนตรีคำถามที่ ติดหลังติดชนะ อุ๊งอิ๊งมาก็คือคุณจะอธิบายข้อสอบรั่วนี้ยังไงแน่นอนมีคนถามแน่สองคือเวลาคุณเดินทางไปต่างประเทศ คุณแบกความเป็นหน้าตาของประเทศไปด้วย คุณเป็นนายกรัฐมนตรีอ่ะ สิ่งที่ต้องตอบคำถามสังคมโลกอ่ะคุณจะจัดการยังไงกับกระบวนการยุติธรรมไทยที่พ่อคุณโกง แม้กระทั่งกระบวนการยุติธรรมโกงแม้กระทั่งการติดคุก มันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเป็นความเชื่อมั่นในประเทศไทยเมื่อปี 2557 ตอนนั้นผมเป็นเลขา สนนทหรือว่าเลขาธิการสหพันธ์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย ผมก็ติดตามเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนนั้นอะ ตอนนั้นอุ๊งอิ๊งจะเอ็นทรานเข้าจุฬา จะเอ็นเข้าจุฬาเข้าปีที่
สวัสดีทุกคน สวัสดีจ้ะทุกคนโอเคค่ะเสียงที่เปิดฟังพอดีว่าเป็นเสียงแถลงข่าวของ อดีตเลขาสนนท.คือพวกขบวนการนิสิตนักศึกษาสมัยปี 2547 สมัยปีที่ข้อสอบเอนทรานซ์รั่ว พิชิตชัยมงคลเขาเป็นสนนท.หรือว่า นิสิตนักศึกษาในสมัยนั้น และพิชิตชัยมงคลเขาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องข้อสอบรั่วในสมัยปี 2547 และ ที่สำคัญพิชิตชัยมงคลนั่นแหละ เขาเป็นคนที่ได้รับเรื่องร้องจากอาจารย์ผู้ ซึ่ง เห็นพิรุธว่าตนเป็นผู้ออกข้อสอบแต่ เอกสารข้อสอบถูกเปิดผนึก ก่อนที่เด็กจะเข้าห้องสอบ ทีนี้อาจารย์เนี่ยเขาเป็นเพียงแค่ตัวเล็กๆเขาจึงร้องไปที่สนนท.ให้ตรวจสอบติดตามเรื่องนี้ ทางสนนท.นิสิตนักศึกษาสมัยนั้น เขาก็เลยมีการ นะ คอเอาจากนั้นก็ตั้งกรรมการขึ้นมาอาจารย์สุเมธไหนเนี่ยเป็นประธานสอบสรุปของการตรวจสอบฟังนะคะสรุปของการตรวจสอบในปี 2547 ซึ่งมันก็นานมาแล้วล่ะแต่ว่าแม้มันนานมาละแต่บังเอิญว่าเป็นเรื่องที่ยัง เป็นข้อถกเถียงในปัจจุบันถึงความ ซื่อสัตย์สุจริต เป็นที่ประจักษ์ นะความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ประวัติของการซื่อสัตย์สุจริตจนเห็นเป็นประจักษ์เนี่ยอันเนี้ยมันถูกขีดไว้ในรัฐธรรมนูญปี 2560 เป็นรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ตาม นะนั่นแหละคือต้องมีความซื่อสัตย์ สุจริตเป็นที่ประจักษ์ทีนี้อีกกรณีข้อสอบ entrance รั่วปี 47 เนี่ยแล้วจับมือใครดมไม่ได้ดมได้แค่กรรมการสรุปว่ารั่วจริงกรรมการสรุปว่ามีการเปิดผนึกจริงและผู้ซึ่งเปิดผนึก ฟังนะคะ ผู้ซึ่งยอมรับว่าตนเป็นคนเปิดเอง ปรากฏว่าหลังจากนั้นอีคนเปิดซองนั่นน่ะ เลขาที่เกี่ยวข้องกับการเปิดซองนั่นน่ะนะซึ่งไม่เคยมีประวัติที่ข้อสอบเอนทรานซ์จะถูกเปิดซองก่อน แต่ปรากฏ ผู้หลักผู้ใหญ่ในสมัยนึกยุคหนึ่งสมัยหนึ่งซึ่งเป็นข้าราชการ ภายใต้ทักษิณแซ่อวยสมัยนั้นนะ เป็นคนยอมรับว่าเปิดผนึกและเปิดแล้วเป็นยังไงเปิดเพื่อตรวจสอบตรวจทานข้อมูลจบแค่นั้น และปรากฏว่า หลังจากนั้น1 ปี อีคนเปิดผนึกนั่นน่ะปรากฏว่า ได้รับโปรโมทให้เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมในสมัยทักษิณแซ่อวยค่ะ ข้อเท็จจริงอันที่สองก็คือว่า ในสมัยนั้นคุณหนูอุ๊งอิ๊ง เขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยว คุณพ่อของคุณหนูอุ๊งอิ๊งสมัยนั้นเป็นผู้ที่เรืองอำนาจที่สุดเขาก็บอกว่าเขาไม่เกี่ยว เขาไม่รู้เรื่องหรอกเขาจะไปรู้ได้อย่างไรไอ้เรื่องข้อสอบรั่วหรือไม่รั่วมันเป็นเรื่องกลไกของกระทรวงศึกษาเขา อันตัวเขาซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีเขาไม่รู้เรื่องหรอกและอันตัวของเด็กๆที่ไปสอบเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอก นะแต่เขาไม่เกี่ยวข้องนะ คุณหนูอุ๊งอิ๊งสมัยนั้นเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเขายืนยันเขาไม่ได้ลอกข้อสอบส่วนข้อสอบใครจะรั่วมันก็รั่วไปสิเขาไม่เกี่ยว นึกออกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่ที่กำลังนินทาว่าร้ายว่าที่นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนี้นะจะเป็นคนที่เคยลอกข้อสอบมาซึ่งไม่ใช่ เขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวเขาฉลาดเอง เขาไม่เกี่ยวเขาฉลาดเองเขาไม่ได้เกี่ยวกับการลอกข้อสอบส่วนข้อสอบจะรั่วตอนที่เขาเป็นลูกนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นอันนั้นมันก็เป็นเรื่องของข้อสอบรั่วสิไม่เกี่ยวกับเขา ไม่เกี่ยวกับเขาเลย แต่ขณะเดียวกันพิชิตชัยมงคลผู้ซึ่งเป็นเลขาสนนทในสมัยปี47เขาเป็นกรรมการสอบ เขา สอบและจบออกแล้วสอบปุ๊บมีตั้งกรรมการใหญ่โตเป็นข่าวพาดหัวดังทุกฉบับไม้ทุกที่ทุกทางพาดหัวฉบับใหญ่มากพิชิตชัยมงคลก็แถลง บอกว่า ข้อสอบเอาข้อสอบมาดูซิในที่สุดก็พอเกิดการสอบครั้งแรกคะแนนต่ำเตี้ยเรี่ยดินเข้าจุฬาไม่ได้พอผ่านไป1 เดือนฉลาดเกินมนุษย์ซะอย่างนั้นเลยข้อสอบพุ่ง ข้อสอบพุ่ง ไป82คะแนนแบบทะลุทะลวงฉลาดขึ้นมาในบัดดล ติวจนกระทั่งข้ามวันข้ามคืนไม่ได้เที่ยวผับเที่ยวบาร์ไม่ได้กินเหล้ากินยามาอุ้ยตั้งหน้าตั้งตาอ่านหนังสือ1 เดือนฉลาดขึ้นมานะคะข้ามวันข้ามคืนจากคะแนนคณิตศาสตร์27คะแนนไม่ผ่านแม้กระทั่งครึ่งหนึ่งทะลุไปประมาณเกือบ72เกือบทะลุเกือบ100คะแนนเต็มอีหา คือบรรดาพวกนักศึกษาสมัยนั้นเนี่ยนะก็อีกคนที่อ่านหนังสือหามรุ่งหามค่ำแล้วปรากฏว่าไม่ได้โควต้าในการเข้าจุฬาไม่ได้โควต้าในการเข้าสถาบันการศึกษาของรัฐนะคะที่อันดังๆเนี่ยปรากฏว่าก็ต้องไปเรียน ABAC ก็ต้องไปเรียนเอกชนนะก็ต้องไปเรียนดันด้นไปเรียนอย่างอื่นเพราะว่าพณท่านนะคะใครบ้างก็ไม่รู้นะคะที่มีนะคะกูรูข้อสอบรั่วเนี่ยเอาไปถึงมือเนี่ยปรากฏว่าเด็กชุดนั้นเนี่ยนะคะข้ามวันข้ามคืนใช้เวลาเพียงแค่ประมาณเดือนเดียวเนี่ยฉลาดข้ามขั้วทะลุดาวอังคารตอนนั้นจุฬาดังมากจุฬาผู้ซึ่งไม่เคยมีประวัติว่านะคะจะมีข้อสอบรั่วนั่นแหละรั่วปีนั้นปี47จุฬาและสถาบันการศึกษาทุกแห่งที่ไม่เคยมีประวัติ ว่านะคะจะต้องทำข้อสอบรั่วปีนั้นแหละและขณะเดียวกันรามคำแหงก็ไม่น้อยนะคะ รามคำแหงก็โดนพาดหัวหนังสือพิมพ์เหมือนกันอันนั้นอีกตอนหนึ่งรามคำแหงก็ไม่เคยมีประวัติว่ามีการพกโพยเข้าห้องสอบและจับได้ปรากฏว่ามีคนพกโพยเข้าห้องสอบในช่วงที่ลูกนายกรัฐมนตรีที่ดังที่สุดในประเทศกูเนี่ยนะคะพกโพยเข้าห้องสอบและโดนจับได้อาจารย์ไม่ยอมอีกสถาบันหนึ่งมีสองตอนเธอเข้าใจไหม ไอ้เรื่องข้อสอบมันมีสองตอนเธอย้อนเข้าไปเข้าหอสมุดแห่งชาติแล้วเธออ่านข่าวหอสมุดแห่งชาติในปี 2545 46 47 48 มึงอ่านไปเลยนั่นแหละมึงจะพบพาดหัวสองฉบับใหญ่ในยุคปี 2000 นั้นในยุคปี 2040 กว่านั้น จะเจอพาดหัวหนังสือพิมพ์ใหญ่อีกตอนหนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพกโพยเข้าห้องสอบของมหาวิทยาลัยรามคำแหงขนาดรามคำแหงมึงยังพกโพยเข้าห้องสอบมึงนึกดูกันละกันโดนจับได้ แต่อีเรื่องพกโพยเข้าห้องสอบรามคำแหงไม่ได้เกี่ยวกับท่านนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนี้นะไม่เกี่ยวกับท่านนะต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านหน่อยแต่กรณีข้อสอบรั่วปี 2547 ก็ไม่ได้สอบไม่ได้เกี่ยวกับท่านนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันไม่ได้เกี่ยวกับท่านนะ คือมึงไม่ได้เกี่ยวกับท่านที่กูพูดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับท่านเลย ข้อสอบรั่วที่จุฬาอยู่ในช่วงปีเดียวกันส่วนข้อสอบพกโพยเข้าห้องสอบที่รามคำแหงก็อยู่ในช่วงประมาณห่วงเดียวกันเป็นช่วงห่วงเดียวกันที่ช่วงพ่องใหญ่ชิบหายอ่ะ เป็นช่วงที่วงการการศึกษาไม่เคยด่างพร้อยแต่ด่างพร้อยตั้งแต่วันนั้นแหละและหลังจากนั้นก็โดนตรวจสอบกันชิบหายเลยลูกตาสีเยสาเนี่ยจะไปสอบเนี่ยโอ้โหนะคะนั่นแหละทุกคนโอเคนะนั่นแหละแต่ไม่ได้เกี่ยวกับพนักท่านว่าที่นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนี้มันคือไม่เกี่ยวที่พูดมาทั้งหมด ดร.มัลลิกาต้องการจะกล่าวว่าไม่เกี่ยวคือไม่เกี่ยวกับท่านเลยมึงเข้าใจไหมแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับโคตรท่านด้วย ไม่ได้เกี่ยวกับพ่องท่านไม่ได้เกี่ยวกับพ่องท่านไม่เกี่ยวกับท่านแล้วก็ไม่เกี่ยวกับพี่ชายท่าน ไม่ได้เกี่ยวเลย นะคือไม่ได้เกี่ยวเลยคือพวกมึงหยุดเมื่อมึงหยุดดราม่าได้แล้วไม่เกี่ยวกับพนะท่านเลยโอเคนะ พนะท่านเป็นคนฉลาดเองฉลาดเพียงแค่ประมาณ20คืนอ่านหนังสือหามรุ่งหามค่ำจากคะแนนคณิตศาสตร์ได้27กลายเป็น71 72ภายในเดือนเดียวซึ่งท่านเป็นคนฉลาดก้อนสมองดีมีรอยหยักท่านไม่แค่สวยไม่ใช่แค่รวยแต่ท่านมีรอยหยักในสมองด้วยเพียงแต่ว่าท่านเนี่ยนอกจากความสวยนอกจากความรวยแล้วก็นอกจากนะคะนอกจากความสวยนอกจากความรวยซึ่งเป็นคุณสมบัติขั้นพื้นฐานของท่านแล้วเนี่ยท่านยังมีคุณสมบัติของนะคะความสวยความสง่าและความฉลาดด้วยมีรอยหยักดังนั้นเนี่ยรอยหยักประมาณนี้นะคะเด็กสมัยนั้นเนี่ยควรจะต้องประกวดนางงามเพราะว่าอะไรนางงามเนี่ยจะต้องขายความสวยความรวยความเก่งแล้วก็ความฉลาดท่านครบทุกอย่างเพียงแต่ว่าในปี 2547 พอท่านมีครบทุกอย่างแล้วท่านแค่ประกวดนางงามไม่ได้ ท่านเป็นนักศึกษาที่เข้าจุฬาได้แต่ว่าท่านประกวดนางงามไม่ได้ทั้งที่มีความสวยมีความรอยหยักแล้วก็มีความฉลาดท่านประกวดไม่ได้เพราะว่าเตี้ย ตอนนั้นเนี่ยจริงๆท่านครบคุณสมบัตินางงามเลยสวยฉลาดรวยนะคะพ่องมีอำนาจ นะคะจริงๆเป็นคุณสมบัตินางงามเนี่ยแหละประกวดนางสาวไทยได้แต่แค่ตอนนั้นไม่ได้ประกวด ทำไมล่ะเตี้ย เตี้ยแล้วก็ก้นใหญ่ขาสั้น คุณสมบัติเนี่ยครบในการจะประกวดนางงามแต่ประกวดไม่ได้เพราะเตี้ย ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นท่านก็เลยมีคุณสมบัติพร้อมในการที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยและก็ของประเทศมึงนะคะค่ะท่านเป็นคนน่ารักเป็นคนสวยเป็นคนเก่งฉลาดรอยหยักดีมากคะแนน27คะแนนของคณิตศาสตร์บวกเลขยังไม่เป็นเลยเข้าจุฬาได้ภายใน1เดือนท่านสอบได้คะแนนประมาณ70กว่าแล้วก็รวม overall คะแนนเนี่ยจากคะแนนไม่ผ่าน 50% ปรากฏผ่านทะลุไป80กว่าคะแนน <laughs> ค่ะ ท่านเป็นคนฉลาดค่ะมีรอยหยักนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็มีคุณสมบัติพร้อมในการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งดร.มะลิขอแสดงความยินดีกับว่าที่นายกรัฐมนตรีและถ้าเกิดมีการโปรดเกล้าเมื่อไหร่ดร.มัลลิกาจะฉลองไวน์สัก4ขวดนะคะเพื่อจะฉลองให้กับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศกูและก็ประเทศมึงค่ะค่ะแล้วก็ดร.มัลลิกาขออนุญาตแสดงความยินดีกับพระท่านนายกรัฐมนตรีผู้ซึ่งสวยที่สุดนะคะผู้ซึ่งสวยที่สุดผู้ซึ่งฉลาดที่สุดมีรอยหยักที่สุดและผู้ซึ่งมีประสบการณ์เพียบพร้อมที่สุดผู้ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีหุ้นมากที่สุดในโลกนี้คือมีหุ้นอยู่ใน 27 บริษัทและก็ถือพอร์ตหุ้นอยู่ในอันดับที่ 104 ของเศรษฐีหุ้นในตลาดหุ้นค่ะและเป็นนายกรัฐมนตรีผู้ซึ่งหน้าตาดีที่สุดในโลกและอายุน้อยที่สุดในโลกด้วยค่ะและเป็นนายกรัฐมนตรีที่เตี้ยที่สุดในโลกด้วยค่ะคุณสมบัติของท่านเพียบพร้อมมากค่ะนั่นก็คือหลับแล้วก็ตื่นมาตื่นมาแล้วก็ไปเที่ยวผับเที่ยวผับเสร็จแล้วก็ได้ผัวได้ผัวเสร็จแล้วก็ได้ลูกได้ลูกเสร็จแล้วก็ได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศกูค่ะ ตบมือสิคะมึงนั่งรออะไรล่ะ ตบมือสิคะพวกมึงนั่งรออะไรคะตบมือสิคะ ตบมือต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้ค่ะคุณพี่มอลลี่เชียร์มาตั้งแต่ต้นเลยนะคะไม่น่าจะเอาเศรษฐีมาเป็นก้างขวางตำแหน่งเลยนะคะน่าจะมาล่อตั้งแต่แรกแล้วล่ะค่ะจริงๆไม่ควรจะกั้นด้วยเศรษฐีละค่ะไม่ควรจะกั้นด้วยเศรษฐาละค่ะมันจะต้องมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะค่ะนายกรัฐมนตรีเป็นคนฉลาดเป็นคนเก่งเป็นคนสวยเป็นคนมีรอยหยักนะคะจบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยใครๆก็ไม่ใช่ว่าจะจบกันง่ายๆต้องสอบข้อสอบผ่านให้ได้นะคะคุณหนูสอบได้นะคะตอนแรกไม่ผ่านนะคะ50คะแนนนะคะไม่ผ่าน 48% ด้วยซ้ำไปนะคะไปผ่านไปเป็นแค่20คืนอ่านหนังสือเต็มหลับเต็มตื่นนะคะอ่านชิลิปอ่านทะลุมิติอ่านชิบหายตายห่า อ่านจากคะแนนคณิตศาสตร์บวกเลขไม่เป็น 27 คะแนนทะลุเป็น 72 คะแนน overall ทั้งหมด 82 คะแนนชนะเลิศ ค่ะค่ะอันนี้เป็นการยินดีค่ะเป็นการแสดงความยินดีต่อพระท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้นะคะค่ะดร.มัลลิกาขอเชียร์แล้วก็เป็นทีมอึ่งไข่ค่ะดร.มัลลิกาเป็นทีมอึ่งไข่ค่ะเป็นทีมอึ่งไข่ค่ะ ฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่าฮุลาฮุลาฮุลาเฮเฮฮุลาฮุลาฮุลาเฮเฮฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่าฮุลาฮุลาฮุลาเฮเฮฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่าฮุลาฮุลาฮุลาเฮเฮฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่าวี บุ้มเป็นทีมอึ่งไข่ค่ะ เดี๋ยวต้อนรับนายกรัฐมนตรี กูมีคอนเทนต์อีกแล้วมีคอนเทนต์ตลอดทุกคนพนะท่านแซ่อวยหาคอนเทนต์มาให้ด็อกเตอร์มาริกวยตลอดเลยนะคะพนะท่านแซ่อวยหาคอนเทนต์มาให้ด็อกเตอร์มาริกวยคอยมีคอนเทนต์ให้เล่นได้ทุกคืนเลยนะคะ ค่ะดร.มัลลิกาเป็นคนผลิตคอนเทนต์ค่ะกูจะไม่หนักหนาสาหัสกับใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศกูละค่ะเพราะยังไงกูก็จ่ายภาษีอยู่ดีนะคะนั่นแหละค่ะไม่ว่านายกรัฐมนตรีจะฉลาดนายกรัฐมนตรีจะโง่หรือนายกรัฐมนตรีจะสึงตึงหรือนายกรัฐมนตรีนะคะจะมีรูปไปแปะข้างฝาส้วมแล้วก็เพื่อที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างสง่างามที่สุดในประเทศกูแต่ดร.มัลลิกาอย่างไรก็ตามแต่ดร.มัลลิกานะคะก็ยังมีชีวิตนะคะที่ยังต่อสู้ดิ้นรนพร้อมๆกับประชาชนคนไทยทุกๆคนนะคะอย่างไรก็ตามนะคะขอให้นายกรัฐมนตรีมีความสง่างามตลอดเนื้อผ้าโอเคค่ะเป็นกองเชียร์อึ่งไข่ค่ะ ไม่เชื่อหรอ เอาไม่เชื่ออีก กูเป็นกองเชียร์อึ่งไข่ตั้งแต่ต้น ทายมาตั้งแต่ต้นไปถามมดดำสิฉันทายมาตั้งแต่ต้นว่าคุณหนูตุ้งติ้งจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรี ฉันทายมาตั้งแต่ต้น ฉันทายมาตั้งแต่ต้นเขาคือนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี 2566 ตอนโหวต แต่บังเอิญวันนั้นเนี่ยไอ้พวกสวไม่ยอมโหวตพวกสวจะไปโหวตเศรษฐี แต่บังเอิญตอนนั้นนี่ พวกสวไม่รู้จะโหวตนายกรัฐมนตรีคนไหนดีเพราะว่าประยุทธ์ได้36คะแนน ดังนั้นก็เลยไปโหวตอันดับ2คือรองมาจากพิธาที่จะโหวตได้ก็เลยไปกลายเป็นเศรษฐา แต่จริงๆแล้วนะ คุณนายกรัฐมนตรีในอันดับที่30เนี่ยจริงๆจะไม่ใช่เศรษฐาหรอกจริงๆคือคุณน้องแพทองธารตั้งแต่ต้นนั่นแหละมาช้าไปด้วยซ้ำไปเขาต้องมาตั้งแต่ต้น ตำแหน่งนี้ใส่พานไว้ให้เขาตั้งแต่ต้นเพียงแค่มีคนเนี่ยนะไปสับดนสับหลีกแค่นั้นเองเศรษฐีเนี่ยนะไม่ใช่นายกรัฐมนตรีตั้งแต่ต้นนี่คือตัวจริงนี่คือตัวจริงนี่คือนายกรัฐมนตรีประเทศนี้และประเทศนี้ต้องมีนายกรัฐมนตรีหน้าตาแบบนี้ ต้องล็อกสเปคหน้าตาต้องเหลี่ยมไม่เหลี่ยมไม่คูไม่ได้